โรงเรียนเทศบาลหนึ่งตลาดเก่า สังกัดเทศบาลเมืองกระบี่ เป็นโรงเรียนในสังกัดกระทรวงมหาดไทย เดิมชื่อ โรงเรียนบ้านตลาดเก่า มีเนื้อที่สามไร่กับสองงาน และได้เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ต่อมา ได้โอนย้ายจากโรงเรียนประชาบาล มาเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกระบี่ โดยมี นายชุมสายเรืองศรีเป็นครูใหญ่ และต่อมา เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นายอำเภอเมืองกระบี่ ซึ่งเป็นผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการ ได้ทำพิธีมอบโรงเรียนเป็นทางการต่อ นายสินธุปทีปณถลาง นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ ผู้แทนเทศบาลเมืองกระบี่ กระทรวงมหาดไทย เพื่อรับผิดชอบดำเนินงานการบริหารจัดการการศึกษาต่อไป ที่ตั้ง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งตลาดเก่า ตั้งอยู่เลขที่สาม ถนนหน้าพลับพลา ตำบลกระบี่ใหญ่ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ รหัสไปรษณีย์ แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาณาเขต ทิศเหนือ ติดถนนเมืองเก่า ทิศตะวันออก ติดถนนหน้าพลับพลา ทิศตะวันตก ติดถนนอุตรกิจ และทิศใต้ ติดถนนอุตรกิจ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เป็นตราประจำเทศบาลเมืองกระบี่ ใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน โดยมีความหมายและความสำคัญว่า เนื่องจากในอดีตเมืองกระบี่เป็นเมืองที่มีช้างมาก และมีประโยชน์อย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้ค้นพบช้างเผือกช้างแรกในสมัยรัชกาลที่เก้า จึงได้นำช้างมาเป็นสัญลักษณ์ ดาบหรือกระบี่หมายถึง ดาบโบราณที่ขุดพบตามตำนานที่เล่าขานกันมา กงล้อหมายถึงความเจริญก้าวหน้าของท้องถิ่น ชื่อย่อของโรงเรียน ทหนึ่ง สีประจำโรงเรียน เขียวขาว สีเขียวหมายถึง สีแห่งโชคลาภและเป็นธรรมชาติอันสดชื่นแจ่มใส สีขาวหมายถึงความสะอาดบริสุทธิ์ และปราศจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นจามจุรี คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกระบี่ นายกิรติศักดิ์ภูเก้าร้วน นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ นายป้อมเพชรสุคนทคณิต รองนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ นายสุรเดชาฟุ้งสาคร รองนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ นายชานรงค์รีราบุรณพงศ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ นายวิรันเฮงสวัสดิ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ นายนิกรลิ่มเถา เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ นายประพันธ์ศรีสุวรรณ ปลัดเทศบาลเมืองกระบี่ นายกิจจากาลวงศ์ รองปลัดเทศบาลเมืองกระบี่ คณะกรรมการสถานศึกษา นายวิโรจน์หวานดี ประธานกรรมการ นายชลิตหลีกุล รองประธานกรรมการ นางสาวปริยาจีวนันทประวัติ กรรมการ สิบเอกเกียรติชัยแซ่อุ้ย กรรมการ นายอิทธิชัยตันบุตร กรรมการ นางละอองตันตะยกุล กรรมการ นางเพลินพิศอินทรมณี กรรมการ นายพัชระเกตแก้วกมล กรรมการ นางสาวอรพินบุญถาวร กรรมการ นางสุมนลิ่มเล็ก กรรมการ พระครูศรีรัตนพิราม กรรมการ นายตรีประพัฒน์โชคชัยวิทัศน์ กรรมการ นางขวัญตาดวงจันทร์ กรรมการ นายศักดิ์ศรีนิษฐาวร กรรมการ และนายณรงค์รัตภูมิภักดิ์ กรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการบริหารโรงเรียนเทศบาลหนึ่งตลาดเก่า นายณรงค์รัตภูมิภักดิ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งตลาดเก่า นายสุริยาหลานสัน รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งตลาดเก่า นางสงวนชิรกุล หัวหน้าฝ่ายงานบริหารวิชาการ นายศักดิ์ศรีนิษฐาวร หัวหน้าฝ่ายงานบุคคล นางสาวพิมพรประภาส หัวหน้าฝ่ายบริหารแผนและงบประมาณ นางสาวนงเยาว์สุทธิสงฆ์ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป
หัวหน้าระดับชั้น ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่หนึ่ง นางอรณัฐเอ่งชวน อนุบาลศึกษาปีที่สอง นางสาวณชยาพรสืบเหตุ อนุบาลศึกษาปีที่สาม นางสาวรัชดาวันจันทอง
ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางชูศรีทวีทรัพย์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางนิภาพัฒน์ขุนดำ
ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นางอังคณาเดชสุภา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสิริกรกองล่า ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นางละไม้คงสุข ชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางสาวนงเยาว์สุทธิสงฆ์
ปัจจุบัน จำนวนบุคลากรทางการศึกษา
ฝ่ายบริหารสองคน
ครูปฏิบัติการสอน สามสิบสาม คน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบห้า คน พนักงานจ้าง สาม คน ครูอัตราจ้าง สิบเอ็ด คน นักการภารโรง สอง คน
นักศึกษาฝึกสอนสามคน
จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยยี่สิบสอง คน
วิสัยทัศน์ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งตลาดเก่า มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สู่การมีส่วนร่วมกับชุมชน ก้าวทันเทคโนโลยี ตามมาตรฐานสากล ปรัชญาโรงเรียน วินัยดี มีความรู้คู่คุณธรรม
อัตลักษณ์ กิจกรรมนำความรู้สู่คุณธรรม
ไหว้สวยพูดจาไพเราะ
ประชาบาลโรงเรียนชุมชนเก่า ใต้ร่มเงาต้นกามปูสู่ความฝัน สร้างผู้คนผลัดเปลี่ยนเวียนหมุนกัน ประชาบาลก็คือเทศบาล เทศบาลเทศบาลเทศบาลหนึ่ง เทศบาลหนึ่งตลาดเก่าจำฝังใจ อำเภอเมืองคมกระบี่มีศักดิ์ศรียิ่งใหญ่ชื่อเกรียงไกลลือสะพัดพื้นปัตตภี พัฒนาวิชาการไม่หยุดยั้ง สู่ประจันการกีฬาด้วยศักดิ์ศรี เราร่าเริงได้ร้องรำบรรเลงเพลงดนตรีภาษาดีพูดไพเราะสนอชวนฟัง สามัคคีคือพลังปลูกฝังสิทธิ์ งามน้ำจิตจากน้ำใจให้ต่อกัน มีวินัยพรั่งพร้อมคุณธรรม เทคโนโลยีนำสมัยในชุมชน เขียวขาวโบกปลิวสะบัดวิวัฒนา ปวงประชาร่วมใจคอยเกื้อหนุน เสริมสรรสร้างทางสว่างอย่างรู้คุณ ขอเทิดทูนสถาบันนิรันดร์เอ่ย เทศบาลเทศบาลเทศบาลหนึ่ง เทศบาลหนึ่งตลาด เก่าจำฝังใจ อำเภอเมืองของกระบี่มีศักดิ์ศรียิ่งใหญ่ชื่อเกรียงไกรลือสะพัดพื้นปัตตภี เขียวขาวโบกปลิวสะบัดวิวัฒนา ปวงประชาร่วมใจคอยเกื้อหนุน เสริมสรรสร้างทางสว่างอยากรู้คุณ ขอเธอทูลสถาบันนิรันดร์เอ่ย ประชาบาลโรงเรียนชุมชนเก่า ใต้ร่มเงาต้นกามปูสู่ความฝัน สร้างผู้คนผลัดเปลี่ยนเวียนหมุนกัน ประชาบาลก็คือเทศบาล เทศบาลเทศบาลเทศบาลหนึ่ง เทศบาลหนึ่งตลาดเก่าจำฝังใจ อำเภอเมืองของกระบี่มีศักดิ์ศรียิ่งใหญ่ชื่อเกรียงไกรลือสะพัดพื้นปัตตภี พัฒนาวิชาการไม่หยุดยั้ง สู่ประจันการกีฬาด้วยศักดิ์ศรี เราร่าเริงร่ายร้องรำบรรเลงเพลงดนตรีภาษาดีพูดไพเราะสนอชวนฟัง สามัคคีคือพลังปลูกฝังสิทธิ์ งามน้ำจิตจากน้ำใจให้ต่อกัน มีวินัยพรั่งพร้อมคุณธรรม เทคโนโลยีนำสมัยในชุมชน เขียวขาวโบกปลิวสะบัดวิวัฒนา ปวงประชา